วันนี้วันจันทร์ เอ้ยไม่แน่ใจ ใส่พี่แนนต้องใส่เสื้อไป อีกเย็นมาก ไปค่ะยาวไปให้ดูต้นพริกค่ะสวยมาก เห็นไหมคะสุกอารามแล้วจะได้กินแล้วนี่ ที่โปรไฟล์พี่แนนน่ะที่ว่าเสื้อขาวอ่ะถ่ายรูปเฉียงอ่ะมันมีปัญหาเรื่องโปรไฟล์ ก็เลยต้องเอาหน้าตรง อ่าก็คือ ต้องต้องเรียน อาร์ สอง บี หนึ่ง แล้วก็ไปสอบเพื่อเอาวีซ่าถาวร เอ่อทำหมูแดดเดียวไว้ค่ะยังยังไม่ได้เก็บเข้ามาข้างใน <laughs> เดี๋ยวรอให้มันแห้งกว่านี้สักนิดนึงชอบกินแห้งๆครับเนาะแล้วก็เขานัดบ่ายโมง แล้วก็พ่อใหญ่ฉีดยา เสร็จแล้วก็ ฟ้าเปิดฟ้าเปิดอย่าง ก็มาเป็นกำลังใจค่ะหลานสาวเออพี่แนนจะไม่ฉีดเข็มสี่แต่พี่แนนจะไปฉีดยานั้นนะ เกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่ หรือยาอะไรนะที่น้อง สวัสดีค่ะหลานสาวก็มามาเป็นกำลังใจหลานสาวหลาน หลานชายเพชรไทยนะ สวัสดีจ้า ใช่ใช่บัตรประชาชนชั่วคราว เป็นสีชมพู ได้น่าจะได้สามปี แต่ว่าปัญหา เออปูปูโปรไฟล์ใหม่ปูต้องเอาหน้าตรงๆนะ เออที่ว่าเขามีปัญหากันเรื่องโปรไฟล์นี่แหละเฉียงเห็นไหม ที่ เออเป็นไงบ้างคะพี่น้องวันนี้จะไปอำเภอค่ะ เออที่อำเภอนะ บ่ายโมงค่ะที่โปรไฟล์พี่แนนน่ะที่ว่าเสื้อขาวอ่ะถ่ายรูปเฉียงอ่ะมันมีปัญหาเรื่องโปรไฟล์ ก็เลยต้องเอาหน้าตรง เหลียวเดียวเข้ามาเห็นไหมคะให้ดูพริกหวานค่ะไลฟ์สดสั้นค่ะ รอพ่อบ้านแต่งตัว วันนี้อ่าก็คือ ต้องต้องเรียน อาร์ สอง บี หนึ่ง แล้วก็ไปสอบเพื่อเอาวีซ่าถาวร <laughs> เดี๋ยวแต่งตัวก่อนเดี๋ยวไปไม่ทัน <laughs> จ้าสู้ๆขอบคุณค่ะสำหรับกำลังกำลังใจจ้าตรง เขาอยากเห็นหน้า เอ ไอ เขาอยากเห็นหน้า <laughs> ถ่ายตรงๆ เออปูปูเอาเอาของหลานสวัสดีค่ะปูชันทาผู้คงขอบคุณค่ะว่า จ้าก็ส่งกำลังใจค่ะเราพ่อบ้านแต่งตัวที่โปรไฟล์พี่แนนน่ะที่ว่าเสื้อขาวอ่ะถ่ายรูปเฉียงอ่ะมันมีปัญหาเรื่องโปรไฟล์ <laughs> ก็เลยต้องเอาหน้าตรง ไปค่ะยาวไปให้ดูต้นพริกค่ะสวยมาก เห็นไหมคะสุกอร่ามแล้วจะได้กินแล้วนี่ <laughs> ค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ สู้ๆพี่แนนเก่งอยู่แล้วอุ้ยให้กำลังใจตลอดเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มาไลฟ์สดสั้นค่ะ ไลฟ์สดสั้น <laughs> เอ่อทำหมูแดดเดียวไว้ค่ะยังยังไม่ได้เก็บเข้ามาข้างใน <laughs> เดี๋ยวรอให้มันแห้งกว่านี้สักนิดนึงชอบกินแห้งๆ ฟ้าเปิดฟ้าเปิดอย่าง ก็มาเป็นกำลังใจค่ะหลานสาวเออครับเนาะแล้วก็เขานัดบ่ายโมง แล้วก็พ่อใหญ่ฉีดยา เสร็จแล้วก็พาที่เข้ามาเป็นกำลังใจ สู้ๆพี่แนนเก่งอยู่แล้วอุ้ยให้กำลังใจตลอดเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปอำเภอค่ะไปอำเภอเสร็จแล้วไปหาคุณหมอค่ะตามนัดค่ะ ยาวไป เออเป็นไงบ้างคะพี่น้องวันนี้จะไปอำเภอค่ะ เอ่อที่อำเภอนัด บ่ายโมงค่ะใจแกจะใส่ชุดนี้หรือเปล่าเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ วันนี้วันจันทร์ เอ้ยไม่แน่จะบอกว่าต้องฉีดยากันเห็บกันอะไรน่ะ เพราะเรามาอยู่ที่นี่เนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ วันนี้วันจันทร์ เอ้ยไม่แน่ใจ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ออกไปแล้ว เออเดี๋ยวแกแต่งตัวแต่งอะไรก็จะได้ออกไปแล้ว เพราะอยู่ไกลเหมือนกันขับรถไปไกลเหมือนกัน เป็นไงครับพี่น้อง ไปค่ะยาวไปให้ดูต้นพริกค่ะสวยมาก เห็นไหมคะสุกอร่ามแล้วจะได้กินแล้วนี่ <laughs> ยาวไกล วันนี้จะได้ไลฟ์สดสั้นนะปูเพราะว่า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ โอเคเนาะเดี๋ยวขอบคุณมากไลฟ์สดสั้นจ้ะ เดี๋ยวเจ๊คุยกันใหม่ขอบคุณมาก เออแต่งตัวรอพ่อบ้านค่ะกินกาแฟรอ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะสุกแดงแล้วเห็นไหมออกสีสวยเลย เอามาไว้เหลี่ยมเดียวเข้ามาเห็นไหมคะให้ดูพริกหวานค่ะไลฟ์สดสั้นค่ะรอพ่อบ้านแต่งตัว วันนี้ โอ้อำเภอเขานัดไปเอาบัตรประชาชนบ่ายโมง แล้วก็ ต้องไปเซ็นชื่อรางก็คือ ต้องต้องเรียน อา สอง บี หนึ่ง แล้วก็ไปสอบเพื่อเอาวีซ่าถาวร <laughs> โอ้อำเภอเขานัดไปเอาบัตรประชาชนบ่ายโมง แล้วก็ ต้องไปเซ็นชื่อเรา เออเป็นไงบ้างคะพี่น้องวันนี้จะไปอำเภอค่ะ เอ่อที่อำเภอนัด บ่ายโมงค่ะ เหลี่ยมเดียวเข้ามาเห็นไหมคะให้ดูพริกหวานค่ะไลฟ์สดสั้นค่ะรอพ่อบ้านแต่งตัว วันนี้ไว้ข้างในสองต้นค่ะกับอีกต้นหนึ่งกำลัง เขาเรียกอะไรนะติดลูก ข้างนอกค่ะ เป็นไงคะพี่น้อง ถ่ายตรงๆ เขาอยากเห็นหน้า เอ ไอ เขาอยากเห็นหน้า <laughs> ถ่ายตรงๆ เออปูปูเอาเอาของหลานสวัสดีค่ะปูชันทาผู้คงขอบคุณค่ะว่า เดี๋ยวแต่งตัวก่อนเดี๋ยวไปไม่ทัน <laughs> จ้าสู้ๆขอบคุณค่ะสำหรับกำลังกำลังใจจ้ายาวไกล <laughs> วันนี้จะได้ไลฟ์สดสั้นนะปูเพราะว่า โอ้อำเภอเขานัดไปเอาบัตรประชาชนบ่ายโมง แล้วก็ ต้องไปเซ็นชื่อเรา ใช่ใช่บัตรประชาชนชั่วคราว เป็นสีชมพู ได้น่าจะได้สามปี แต่ว่าปัญหา เออปูปูเอาเอาของหลานสวัสดีค่ะปูชันทาผู้คงขอบคุณค่ะว่า เดี๋ยวแต่งตัวก่อนเดี๋ยวไปไม่ทัน <laughs> จ้าสู้ๆขอบคุณค่ะสำหรับกำลังกำลังใจจ้า ใส่พี่แนนต้องใส่เสื้อไป อีกเย็นมาก ที่โปรไฟล์พี่แนนน่ะที่ว่าเสื้อขาวอ่ะถ่ายรูปเฉียงอ่ะมันมีปัญหาเรื่องโปรไฟล์ ก็เลยต้องเอาหน้าตรง อ่าก็คือ ต้องต้องเรียน อา สอง บี หนึ่ง แล้วก็ไปสอบเพื่อเอาวีซ่าถาวร <laughs> เดี๋ยวให้ดูต้นพริกหวานกัน ไปอำเภอค่ะ ไปอำเภอเสร็จแล้วไปหาคุณหมอค่ะ ตามนัดค่ะ ยาวไป ออกแดดออกไรๆค่ะ แดดออกไรๆค่ะ เห็นไหม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ออกแดดออกไรๆค่ะ แดดออกไรๆค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูต้นพริกหวานกัน เขาบอกว่าต้องฉีดยากันเห็บกันอะไรน่ะ เพราะเรามาอยู่ที่นี่เนาะ เออ